สวัสดีครับ ช่วยกดติดตามช่องรถมือสองเชียงใหม่เชียงรายด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถมาใหม่ วันนี้เรามาพบกับ Isuzu All New Blue Power เครื่อง 3.0 ป้ายประมูล คอกเพลาลอย พร้อม รถเป็นปี 61 ราคาที่เจ้าของตั้งไว้ 330,000 บาท รถอยู่อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ สนใจรายละเอียดก็ติดต่อสอบถามทางเจ้าของได้เลยนะครับ เบอร์โทรศัพท์ผมจะขึ้นไว้ให้ ตอนท้ายครับ